สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ รายการ Movie Minecraft กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งตอนนี้เราอยู่กับมินิเกมBlock Hunt นะครับ คือเราจะมาบอกเนื้อหามินิเกมนี้กันเลยนะครับ มินิเกมนี้คือ มันจะสุ่มให้คนเป็น hunter และ อีกคนนึงก็จะเป็น อะไรอะผู้ซ่อนหานะครับ ผู้แอบ คือเรามันจะสุ่มให้เป็นบล็อกแต่ละบล็อกแล้วไปแอบนะครับด้วยการอยู่กับที่ แล้วเราต้องเอาชีวิตรอดให้ถึงเวลาที่กำหนดนะครับ hunter ก็ต้องฆ่าให้ได้ ถ้า hunter ฆ่าหมดปุ๊บก็จะชนะนะครับ เกมนี้ก็จะเริ่มแล้วนะครับ มาแล้วสมมติเนี่ยครับ ผมก็เป็นบล็อกฟางครับ ผมก็จะต้อง ไปหานะครับ ไปหาที่แอบ นี่ครับ นี่นะแอบเลยแอบเลย นี่ครับ เราก็ต้องยืนรอ ยืนอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็จะเห็นสังเกตอย่างนี้ครับ ถ้าบล็อกฟางเป็นคงทน10แล้วนะครับ คือบล็อกมันจะอยู่สมบูรณ์อย่างนี้นะครับ ถ้าบล็อกยังไม่สมบูรณ์อย่างนี้ครับ มันจะเป็นบล็อกอย่างนี้นะครับ แล้ว hunter ก็จะเห็นได้ง่ายครับ เราสามารถ ตี hunter ก็ได้นะครับ ไม่อาจจะไม่ดีนิดนึงนะครับ นี่ครับ hunter มาแล้วครับ แล้ว ผู้จับไปคนแรกของเรานะครับ เนี่ยไปแล้ว แล้วคนที่สองครับ เขาแสดงว่าคนนี้เล่นไม่เป็นนะครับ ไปอีกแล้วสงสัยเขาอยากเป็น hunter นะครับ เราต้องเอาชีวิตให้รอดที่สุดนะครับ เกมนี้จะใช้เวลานานมากนั้นผมจะ ใช้ชีวิตแบบชาวล็อกครับ ผมจะไม่อยู่กับที่นะครับ เพราะผมเป็นชาวล็อกนะ ไปตามจุดนะครับ มีคนตามมา มีคนตามมา ไม่ตามอ่ะ หนอครับ ชาวล็อกครับ พวกที่ซ่าๆนะครับ จะไม่อยู่กับที่กันหรอกครับ ซึ่งผมจะไม่ให้ท่านผู้ชม เบื่อนะครับ ผมก็จะ วิ่งอย่างเดียวนะครับ ก็จะแอบเป็นบางครั้งนะครับ ไม่มีนะ มีใครมาก็วิ่งต่อครับ แล้วนี่คือเรือ hunter นะครับ ไปแอบกัน เราอยู่ใกล้เรือ hunter นะครับ ซึ่ง ถ้าเราโดนตีอย่างนี้นะครับ ก็ต้องรอสักครู่นะครับ ไม่มีเลยวะ สงสัยจะชิวๆ ซึ่งในการขยับตัวมันจะมีเสียงเตือนให้เรานะครับ เมื่อกี้นะครับ เสียงเมื่อกี้ จะเป็นเสียงปิ๊ด ปิ๊ด ทำไมไม่มี hunter เลยวะ เฮ้ย ทำไมมันหมูอย่างเงี้ย นะครับ hunter ยิ่งก่อนที่เขาจะเห็นพวกเรานะครับ นั่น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  อยู่ตรงนั้นด้วย นั่นครับไคซ่าครับไคซ่าครับ นั่นครับ hunter จะล่อง จ้องจะเล่นผมแล้วนะครับ ซึ่งมันเตรียมตัวจะฆ่าผมแล้ว เพราะมันรู้แล้วครับว่าผมไม่ใช่ตัวจริงนะครับ ซึ่งมีคนเห็นผมแล้วด้วย นั่นครับ นั่นครับ และในการเป็น hunter นะครับ เราก็ต้องรอสักครู่นะครับ ถ้าคนอยู่ซ่อนอยู่นะครับ ไอ้ผู้หญิงแม่งเลวอะ ต้องอาจฆ่า ซึ่งมันจะส่งให้เราไปเกิดนะครับ ต้องรอสักนิดนึงนะ เป็นเกมที่ใช้เวลา อย่างนี้ครับ คนนี้ก็ไปแล้วครับ มาแล้วครับ ซึ่งในการเล่นในการเป็น hunter ก็ไม่ยากเหมือนผู้ซ่อนนะครับ ไม่ยากและไม่ง่ายนะครับ เหมือนผู้ซ่อน คือเดินไปครับ แล้วก็คลิกทั่วเลยครับ ถ้าเราได้ยินเสียง ตึกตึกอย่างนี้ครับ คือมันเป็นคนนะครับ แล้วเราก็ไล่ตีแม่งจนตาย นะครับ นี่คือ เกมจุดประสงค์ของเกมนี้นะครับ คือ ลาลาหาหาเอ้ย คือเกมซ่อนแอบเนี่ยแหละครับ ใครแม่งบินแล้วเนี่ย เฮ้ยมานี่ ลงมา เฮ้ย โปปะเนี่ย แม่งโปอ่ะ นอ hunter ชนะนะครับเมื่อกี้ เราขอจบเกม จบ คลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ จุ๊บ ขอถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับ ผมครับ